สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะเรียนกันเรื่อง การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีด การเปรียบเทียบน้ำหนักว่าอะไรเบากว่าหนักกว่าเป็นขีดทำอย่างไรกันล่ะ เราไปรับชมคลิปการสอนจากสสวท โดยคุณครูศิรินันท์นันทวงศ์ไปดูนะคะว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดทำอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีด และบอกได้ว่าหนักมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้ครูไปตลาดมา ครูซื้อผลไม้มามากมายเลยค่ะ ผลไม้ที่ครูซื้อมามี สาลี่ องุ่นและ ส้มค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทั้งสามอย่างนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วถ้าเราต้องการทราบน้ำหนัก เราจะทำอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เราจะนำผลไม้เหล่านี้ไปชั่งที่เครื่องชั่งสปริงนั่นเอง แล้วก่อนการชั่ง เข็มชี้น้ำหนัก ต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ เก่งมากค่ะ ชี้ที่ตัวเลขศูนย์จานรองไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมคะ เราไปเริ่มชั่งกันค่ะ เราไปเริ่มชั่งจากสาลี่ นักเรียนลองทายสิคะว่าสาลี่จะหนักเท่าไหร่ ไปดูกันค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขศูนย์แต่ชี้ไม่ถึงตัวเลขหนึ่งแสดงว่าสาลี่เบากว่าหนึ่งกิโลกรัมนั่นเอง แล้วสาลี่หนักกี่ขีดกันนะ เราไปเริ่มนับกันค่ะ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด สาลี่หนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สาลี่หนักสี่ขีด เข็มชี้น้ำหนัก ชี้ที่ขีดที่สี่แสดงว่าสาลี่หนักสี่ขีดใครตอบได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ต่อไปเรามาลองชั่งองุ่นกันนะคะ นักเรียนลองทายสิคะว่าองุ่นจะหนักเท่าไหร่ ดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งเลยค่ะ หน้าปัดของเครื่องชั่งตอนนี้เห็นเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะเข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขหนึ่งแสดงว่าองุ่นหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะองุ่นหนักหนึ่งกิโลกรัมเราทราบอยู่แล้วว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดดังนั้นองุ่นหนักสิบขีดนั่นเองค่ะแล้วองุ่นกับสาลี่อะไรหนักกว่ากันคะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะสาลี่หนักสี่ขีดองุ่นหนักสิบขีดดังนั้นองุ่นหนักกว่าสาลี่แล้วองุ่นหนักกว่าสาลี่เท่าไหร่คะ เอ๊ะใครตอบได้บ้างเอ่ย แล้วนักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนำผลไม้ที่มีน้ำหนักมากกว่าลบด้วยผลไม้ที่มีน้ำหนักน้อยกว่าก็คือองุ่นหนักสิบขีดสาลี่หนักสี่ขีดนำสิบขีดลบด้วยสี่ขีดเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะเท่ากับ
หกขีด
นั่นก็คือองุ่นหนักกว่าสาลี่
หก
ขีดนั่นเองค่ะนักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะต่อไปเรามาชั่งส้มกันค่ะนักเรียนลองทายสิคะว่าส้มหนักเท่าไหร่ ดูที่หน้าปัดของเครื่องชั่งนะคะว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่ใด เห็นไหมคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะเข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งแต่ถึงตัวเลขสองไหมคะ ใช่แล้วค่ะชี้ไม่ถึงตัวเลขสองแสดงว่าส้มเบากว่าสองกิโลกรัม เอ๊ะแล้วส้มหนักเท่าไหร่คะ ไปดูกันค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดเราจะนับต่อจากสิบขีดกันเลยนะคะเป็นสิบเอ็ดขีดสิบสองขีดสิบสามขีดแสดงว่าส้มหนักสิบสามขีดนั่นเองค่ะนักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วส้มกับสาลี่นักเรียนทราบไหมคะว่าอะไรที่เบากว่ากัน เอ๊ะอะไรกันนะ สาลี่หนักสี่ขีดส้มหนักสิบสามขีดอะไรเบากว่ากันคะ เก่งมากค่ะสาลี่เบากว่าส้มนั่นเองแล้วสาลี่เบากว่าส้มเท่าไหร่คะ เหมือนที่เราเคยทำไปแล้ว ก็คือนำผลไม้ที่มีน้ำหนักมากกว่า ลบด้วยผลไม้ที่มีน้ำหนักน้อยกว่า นั่นก็คือ สิบสาม ขีด ลบด้วย สี่ ขีด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ เก้า ขีด ดังนั้นสาลี่เบากว่าส้ม เก้า ขีดค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ครูขอปรบมือให้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนั้น เรามาประลองความคิดกันค่ะ ว่าใครจะสามารถตอบคำถามได้ถูกทั้งหมด เราไปดูกันนะคะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอเลยค่ะ กำหนดให้ขนมปังหนัก สี่ ขีด เค้กหนักกว่าขนมปัง เจ็ด ขีด อยากทราบว่าเค้กหนักเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เค้กหนักกว่าขนมปัง จึงนำสี่ขีด บวกด้วยเจ็ดขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ คิดดูสิคะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ สิบเอ็ด ขีด ดังนั้นเค้กหนัก สิบเอ็ด ขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ดูที่หน้าจอนะคะ คุกกี้เบากว่าเค้ก ห้า ขีด ดังนั้นคุกกี้หนักเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ คุกกี้เบากว่าเค้ก เราจะทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะนำ สิบเอ็ด ขีด ลบด้วย ห้า ขีด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ หก ขีด ดังนั้นคุกกี้หนัก หก ขีดนั่นเองค่ะ จากข้อมูลอะไรหนักที่สุดคะ เก่งมากค่ะ เค้กหนักที่สุด แล้วอะไรเบาที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ ขนมปังเบาที่สุด นักเรียนคนใดตอบถูกทั้งหมด เก่งมากๆเลยนะคะ เรามาประลองความคิดกันต่อเลยนะคะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอนะคะ มีอะไรชั่งอยู่บนเครื่องชั่งสปริงบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ แก้วมังกร แตงโม และมะละกอนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่าแก้วมังกรหนักกี่ขีด เข็มชี้น้ำหนักชี้ไม่ถึงตัวเลขหนึ่ง แสดงว่าแก้วมังกรเบากว่า หนึ่งกิโลกรัม แล้วแก้วมังกรหนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขศูนย์มาขีดที่สี่นั่นก็คือแก้วมังกรหนักสี่ขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ต่อไปนักเรียนดูสิคะว่าแตงโมหนักกี่ขีด เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่ง เราทราบอยู่แล้วว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด นักเรียนดูสิคะว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งไปกี่ขีด เอ แล้วแตงโมหนักกี่ขีดคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งไปห้าขีด ดังนั้นแตงโมหนักสิบห้าขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ สุดท้ายมะละกอค่ะ มะละกอหนักกี่ขีดคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ไม่ถึงตัวเลขหนึ่ง แสดงว่ามะละกอหนักกี่ขีดคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขศูนย์ไป ขีดที่เจ็ด นั่นก็คือมะละกอหนักเจ็ดขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ จากข้อมูลมะละกอหนักกว่าหรือเบากว่าแตงโมคะ ถูกต้องค่ะ เบากว่า แล้วเบากว่ากี่ขีดคะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ นำผลไม้ที่มีน้ำหนักมากกว่า ลบด้วยผลไม้ที่มีน้ำหนักน้อยกว่า เราจึงนำสิบห้าขีด ลบด้วยเจ็ดขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับแปดขีด ต่อไปจะถามว่า แตงโมหนักกว่าหรือเบากว่าแก้วมังกรคะ เก่งมากค่ะ หนักกว่า แล้วหนักกว่าเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะ นำสิบห้าขีด ลบด้วยสี่ขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เท่ากับสิบเอ็ดขีด แก้วมังกรหนักกว่าหรือเบากว่ามะละกอคะ ใช่แล้วค่ะ เบากว่า แล้วเบากว่ากี่ขีดคะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นำเจ็ดขีด ลบด้วยสี่ขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับสามขีด นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ จากข้อมูลที่นักเรียนทราบไปแล้ว อะไรหนักที่สุดคะ เก่งมากค่ะ แตงโมหนักที่สุด แล้วอะไรเบาที่สุดคะ เก่งมากค่ะ แก้วมังกรนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกทั้งหมดเก่งมากๆเลยนะคะ ครูขอปรบมือให้เลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งสองสิ่งเป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักเท่ากันหนักกว่ากันหรือเบากว่ากันอยู่เท่าไร อาจมีหน่วยเป็นขีดนะคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ เปรียบเทียบได้แล้วใช่ไหมคะว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดเปรียบเทียบอย่างไร เด็กๆไปลองฝึกเปรียบเทียบในหนังสือเรียนหน้า สามร้อยห้าถึงสามร้อยแปด และในแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบหกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ค่ะ แล้วเจอกันครั้งต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย